สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้ไทยก็พ่ายให้กับโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ครับ ซึ่งสาวไทยทุกคนก็เต็มที่กันแล้วนะครับ ทุกคนสู้สุดตัวจริงๆ เรารับรู้ได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบว่าทุกคนก็สู้เพื่อรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันนะครับ แต่ในเมื่อมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ได้รับรู้ว่าสาวไทยทุกคนช่วยกันเต็มที่ แล้วกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าฟอร์มในแต่ละวันก็จะมีลงบ้างขึ้นบ้างนะครับ ไปแล้วแต่ละวัน แต่ก็เป็นผลดีเลยครับ เราจะได้รู้ข้อบกพร่องของตัวเองนะครับ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อไป แต่มาถึงวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยทุกคนก็ทำให้เราเห็นแล้วครับว่าทุกคนก็มี skill ที่ไม่ธรรมดานะครับ แม้จะแพ้ไปในวันนี้ก็สู้ๆนะครับสาวไทยพัฒนาต่อไปครับ